สวัสดีค่ะ หมอเมย์นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งค่ะ กับ Channel May I Help You ค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ตากแดดเพื่อรับวิตามินดี แต่เหลือเชื่อกันไหมคะว่า ประเทศไทยแดดแรงขนาดนี้ แต่คนไทยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ที่มีวิตามินดีไม่เพียงพอ แล้วแปลว่าการตากแดดช่วยให้เราได้รับวิตามินดีเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเปล่า หาคำตอบได้ในคลิปนี้ค่ะ วิตามินดีคืออะไร วิตามินดีก็คือวิตามินอีกชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นกับร่างกายของเรา โดยหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินนะคะว่าวิตามินดีช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟัน ถูกต้องเลยค่ะ และนอกจากหน้าที่นั้นนะคะ เขายังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากมายเลย ที่สำคัญนะคะ เขาช่วยในการเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา โดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ แล้วช่วงนี้นะคะ มีเรื่องของภาวะโควิดอยู่ มีงานวิจัยหลายๆงานนะคะ ออกมาบอกว่า คนที่มีวิตามินดีต่ำมีแนวโน้มที่จะเกิดโรคโควิด และมีอาการรุนแรงมากกว่าคนที่มีวิตามินดีในระดับปกติ แต่เหลือเชื่อไหมคะ มีงานวิจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำในคนไทย สองพันหกร้อย คน บอกเอาไว้ว่ากว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาวะวิตามินดีไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แม้ว่าแดดเมืองไทยจะแรงขนาดนี้ก็ตาม ลองมานึกเหตุผลกันนะคะ เช้ามาเราทาครีมกันแดดกันเนาะ ทำให้เราได้รับแสงแดดไม่ค่อยเพียงพอด้วยแหละ สองคือคนไทยมักจะหลบแสงแดดกัน ทำให้เราไม่สามารถสร้างวิตามินดีได้อย่างเพียงพอค่ะ ทีนี้เราจะหาวิตามินดีได้จากที่ไหนบ้าง วิตามินดีจริงๆแล้วเรามีกันอยู่สองประเภทใหญ่ๆค่ะ คือวิตามินดีสองกับวิตามินดีสาม วิตามินดีสามนะคะ ก็คือวิตามินดีที่ได้จากเรื่องของเนื้อปลาโดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาแซลมอน รวมถึงเนื้อสัตว์ต่างๆ ส่วนวิตามินดีสองนะคะ จะมาจากพวกพืช รวมถึงเห็ดต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ และแสงแดดของเราสร้างวิตามินดีประเภทไหน การรับแสงแดดจะช่วยกระตุ้นให้ผิวหนังของเราสร้างวิตามินดีสามค่ะ ซึ่งวิตามินดีสามยังไม่พร้อมใช้งานนะคะ ยังต้องผ่านกระบวนการต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านตับแล้วก็ผ่านไต ร่างกายถึงจะนำไปใช้งานได้ ดังนั้นในคนไทยหลายๆคนที่มีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคตับและโรคไต หรือมีภาวะอ้วนลงพุง ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของวิตามินดีต่ำ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานได้ค่ะ แล้วสรุปแล้วเราควรจะตากแดดเพื่อไปรับวิตามินดีกันจริงๆหรือเปล่า เรามาดูคำแนะนำของประเทศต่างๆกันนะคะ อันดับแรกเลย คำแนะนำของสมาคมโรคผิวหนังของอเมริกานะคะ ก็ระบุไว้ว่าไม่ควรตากแดดหรือการอบผิวแทนเพื่อมุ่งหวังในการรับวิตามินดี แต่แนะนำให้รับวิตามินดีจากอาหารหรืออาหารเสริมเสียมากกว่าค่ะ ไปในแนวทางเดียวกัน สมาคมโรคผิวหนังของแคนาดานะคะ ก็ไม่แนะนำให้ตากแดดเพื่อรับวิตามินดีเหมือนกันค่ะ ยังคงแนะนำให้รับวิตามินดีจากอาหารซะมากกว่า โดยสรุปแล้วนะคะ ทั่วโลกเห็นพ้องต้องกันค่ะว่าเราไม่ควรจะเอาตัวออกไปตากแดด เพื่อจุดประสงค์เพียงเพื่อรับวิตามินดีเพียงอย่างเดียว ควรเน้นการรับวิตามินดีจากอาหารที่มีประโยชน์และการรับประทานอาหารเสริมเสียมากกว่า ด้วยเหตุผลอะไร หมอมองว่ามันเป็นสิ่งที่ได้ไม่คุ้มเสียเลยค่ะ เพราะจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนัง และยังทำให้ผิวหนังของเราเสื่อมสภาพจากแสงแดดได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ แล้วเจ้าอาหารที่ว่าเนี่ยเราจะต้องกินอะไรบ้าง และจะต้องกินเยอะขนาดไหนถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ลองจำเป็นตัวเลขกลมๆกันดูนะคะ ร่างกายของเราต้องการวิตามินดีประมาณ หนึ่งพัน หน่วย หรือ หนึ่งพัน ไอ ยู ของวิตามินดีต่อวัน แล้วมันเยอะขนาดไหน หมอมายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อันดับแรกหมอพูดถึงเรื่องของปลาทะเลน้ำลึกหรือปลาแซลมอนนะคะ ลองอมนึกง่ายๆ ทุกท่านเคยทานสเต็กแซลมอนไหมคะ ชิ้นประมาณนั้น อยากจะบอกว่าวันหนึ่งเราจะต้องทานสเต็กแซลมอนแบบนั้นมากถึง สาม ชิ้นต่อวัน ไม่น้อยเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราพอจะคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวัน ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เพื่อนๆจะต้องทานปลาทูน่ากระป๋องมากถึง สามถึงสี่ กระป๋องต่อวัน จะกินยังไงให้ได้ขนาดนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อุดมไปด้วยวิตามินดี ไข่แดงค่ะ ดูเป็นสิ่งที่หาง่ายนะคะ แต่รู้หรือไม่ คนเรานะคะจะต้องกินไข่แดงมากถึง ยี่สิบห้า ฟองต่อวัน เพื่อให้ได้รับวิตามินดีที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย คนกินมังสวิรัติล่ะ กินเห็ดแทนได้ไหม วิตามินดีทู วิตามินดีสองที่คุณหมอบอก กินเห็ดก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่การกินเห็ดนะคะ จะต้องทานเกือบ หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันเลย ใครมันจะไปกินถึง หมอคนนึงล่ะที่กินไม่ถึง ดังนั้นนะคะ ถ้าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าในมื้ออาหารแต่ละวันเราได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอ การทานอาหารเสริม หรือวิตามินดีเสริม จึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันไปถึงเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง วิตามินดีคืออะไร ก็คือวิตามินอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญกับร่างกายของเรานะคะ ในแง่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน และยังช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราด้วย ซึ่งคำแนะนำของหลายๆประเทศนะคะ ก็บอกว่าเราไม่ควรจะไปตากแดดเพียงเพื่อจะรับวิตามินดีโดยตรงเท่านั้น เราควรจะรับวิตามินดีจากอาหารและอาหารเสริมค่ะแต่พอเรามามองดูอาหารในแต่ละวันของเรา ยากมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้วิตามินดีเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายจากเพียงแค่อาหารเท่านั้น จึงเป็นเหตุผลสำคัญค่ะ ทำให้คนไทยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีภาวะขาดวิตามินดี ดังนั้นนะคะ การทานวิตามินดีเสริมเข้าไป ซึ่งอาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ส่วนเราจะเลือกวิตามินดีเสริมให้กับร่างกายเราได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาคุยกันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ